ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DemezzTV ตอนนี้อยู่กับเกม ARK Survival Evolved นะฮะ ก็วันนี้ผมได้ย้ายเซิร์ฟนะครับ มาเซิร์ฟหนึ่งเป็นเซิร์ฟไทยแลนด์นะครับ แต่ก่อนนี้เล่นเซิร์ฟฝรั่งนะก็โดนถล่มไปเยอะนะครับ ผมก็เลยทำการย้ายเซิร์ฟแล้วก็ไปเตรียมตัวในการสร้างบ้านให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความพร้อมนะครับผมก็ห่างหายกันไปนาน2วันนี้ก็เพราะว่าไปเตรียมบ้านนะบ้านนี้ใช้เวลาสร้าง2วันซึ่งนานมากนะครับ หรือว่าอะไรก็จับไดโนเสาร์ได้2ตัวนะครับ มีไทพาราซอลแล้วก็ไทรเซราทอปส์นะครับสามเขานั่นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับผมแล้วก็ อาจจะ lag นิดนึงนะครับ เพราะว่าคอม มันไม่แรงโอเคครับเรามานี่กันต่อเลยครับโอเคเราจะพาทุกคนไปเชื่อมบ้านนะครับภายในบ้านผมนะครับ ซึ่งรูปร่างอาจจะคล้ายโบสถ์นะครับ ในศาสนาคริสต์ทุยดูครับบ้านคือผมออกแบบเองนะครับ คือคิดได้ก็ทำไปครับโอเคกระโดดทำไปอะไรนะโอเค นะนี่คือภายในบ้านผมนะครับ ก็มันจะมีประตูอยู่2ชั้นด้วยกันครับ ชั้นนี้นะครับไว้ป้องกันนะครับ เวลามีคนเจาะบ้านผมนะจำเป็นที่จะต้องเจาะนะครับ2ครั้งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าป้องกันนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะมีคนเกรียนนั่นเองนะโอเคแล้วเปิดประตูเข้าไปครับ นะเรามาเจอกับชั้นที่2นะฮะ คือชั้นที่2คือภายในบ้านนะครับไม่ใช่ชั้นแบบ2แบบขึ้นนะครับ ชั้นแบบอะไร คือตอนนี้คือห้องเก็บของผมนะครับ ซึ่งเวลามีใครบุกมาเนี่ยก็จะแบบ มันไม่ได้ทันสังเกตว่าไอ้ใต้บันไดนี่มันมีของนะมันคิดว่ามีของอันนี้ของสำคัญผมจะเก็บไว้ใต้นี้นะครับ ก็เราจะขึ้นไปด้านบนนะฮะโอเค ผมจะทั้งขึ้นบนไปด้านบนนี้เป็นบ้าน2ชั้นนะ3ชั้นก็ว่าไปนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เราสามารถปีนนะอาจจะแหลกนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยอย่างสูงนะฮะ โอเคอาจจะตกนะครับ โดยที่เราจะ โอเคนะฮะก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้จับไดโนเสาร์ให้ดูนะครับ ก็จับมาได้เลยนะครับ เพิ่งจับได้เมื่อกี้เลยครับสามเขานะครับส่วนพาราซอจับได้เมื่อวันที่แล้วครับ เมื่อวานนี้เองครับโอเค เราจะไปเอาอุปกรณ์กันก่อนนะครับ โดยที่เราจะสร้างประตูอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันนี่นะครับ บ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โดยที่เราจะวางประตูไปอีกนะครับ โดยที่เราจะวางประตูไปตรงอยู่นี่ โอเค ได้ประตูแล้ว1บานนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเอาไอ้ด้านนอกเข้ามา ถ้ามันเป็นวางอย่างนี้แปลว่ามันจะเอาด้านในออกมานะ เข้ามาไม่ใช่ออกมานะ โอเค มาเราเริ่มดูสวยงามอารามตาเฮ้ยเราต้องคราฟอีกอันหนึ่งนะครับ โดยที่เราจะไม่ต้องเข้าไปเลยก็ได้ครับ เรากดไปที่ที่เราตั้งปุ่มไว้ครับ กด นะครับ หลังคาบ้าน มันต้องอย่างนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ หลังคาบ้านเรานะครับ ซึ่ง มาตรฐานแน่ ดูสวยงามครับ บ้านของเรานะครับผม โอเค นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเร่งสปีดในการสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกมายังไงครับ ไปดูกันเลย เฮ้ย ตกใจหมด สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม ผมผู้เล่นใหม่ครับ
ครับผมได้ยินเปล่า
ได้ยินครับ ได้ยินครับ ผมผู้เล่นใหม่ครับ
ครับ <laughs> ผมแวะมาดูหลายวันแล้วไม่เห็นคุณสักที
อ๋อครับผม โอเวลเยอะจังเลยนะครับ เลเวลเยอะจังเลยนะครับ
ยังน้อยอยู่
อ๋อ เล่นนานยังอะยังครับ
ผมเล่นได้2-3 อาทิตย์แล้วครับ
อ๋อครับ ผมเพิ่งเล่นได้สองวันเองครับผม
อ๋อ พอดีมีคนช่วยเยอะเซิร์ฟนี้ใจดี
อ๋อครับ อันนี้ผมเล่นอยู่คนเดียวครับ <laughs> สร้างคนเดียว
เอาอาไทกี้ไหมครับ
อาไทกี้คืออะไรครับผม
อาไทกี้อานของไอ้เจ้าสามเขา
อ๋อมีแล้วครับ ผมอยากได้เลย แต่ผมยัง
เดี๋ยวเอามาให้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
อันนี้ ครับผม ขอบคุณมากครับผม
เดินเลาะหาดเดินเลาะหาดทางซ้ายไปก็เจอแล้ว
หัดทางซ้าย อ๋อครับผม ครับโชคดีครับผม สวัสดีครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเจอผู้ใจดีนะครับ ซึ่ง นะครับ เขาเป็นผู้เล่นนะครับ คนไทยนะฮะ ซึ่ง เซิร์ฟนี้ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่เขาบอกว่าคนใจดีเยอะนะครับ ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนี่เขาเรียกว่าคนไทยแน่นอนครับ โอเคครับ เขาจะเอาอ่านนะครับ ซึ่งเป็นอ่านของสามเขานะครับ ซึ่งผมไม่มีนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ craft และผมก็ยังไม่ได้ up skill ตัวอ่านตัวนี้นะครับ ซึ่งคนไทยคนนี้เขาก็ใจดีมากเลยนะฮะ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะ เดี๋ยวก็ฝั่งนู้นนะครับเป็นบ้านของ คือเล่นพร้อมๆคล้ายๆ คือมาเล่นก่อนผมนะครับ ซึ่ง เขาเล่นได้3วันนะครับ ผมเล่นได้แค่2วันนะครับ คือมาอยู่นี่ได้2วันนะ เขาอยู่ได้3วันนะ ซึ่ง เขาก็ใจดีเหมือนกันนะครับ ช่วยผมนะครับ ต่างๆในการบอกนะครับ ว่าทำอย่างนั้นนะ ทำอย่างนี้นะ ใช้เบอร์รี่ปลูกกันนั้นได้นะ ตอนนี้เขากำลังทำฟาร์มอยู่นะครับ เขาก็แวะเวียนมาบ้างนะ ก็ลืมบอกไปเลยนะ ก็เลยชื่ออะไรวะนะครับ คนไทยเซิร์ฟนี้ใจดีนะ เมื่อกี้โอ้เวลตั้ง66นะครับ ส่วนผมนี่เวลเท่าไหร่ครับ เวล11นะครับ ซึ่งต่างกันฟ้ากับเฮลนะครับ ซึ่งบ้านของผมเนี่ย รู้สึกว่าเขาอาจจะดูว่าเอ้ยบ้านกูสร้างแปลกกับคนอื่นว่าแม่งนะฮะ ซึ่งบ้านผมนี่เน้นสวยงามไม่เน้นแข็งแรงนะครับ แต่ก็จะอัปเกรดทีหลังครับ ตอนนี้ก็มันรูปร่างเหมือน ตึกยังไง <laughs> ถ้าสร้างสัก10ชั้นนี่เหมือนตึกเลยนะ โอเค นะอาจจะใช้เวลานานนะครับ เมื่อกี้ขนาดเร่ง speed ไปแล้วแม่งก็ยังเชื่องช้านะฮะ ก็คิดไม่ออกว่ามันจะทำยังไง โอเคนะครับ ผมจะต้องเขาเรียกใจว่า
ว่า
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเยอะจังอ่ะ เฮ้ยมันเยอะจังเลยครับ
ให้หมดเลย
โอ้โห ขอบคุณมากครับ จงเจริญ <laughs> โอ้เซิร์ฟนี้คนไทยใจดีมากเลยครับ ผมไปเล่นเซิร์ฟอื่นนี่ผมโดนไล่ฆ่า
ดีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมีอะไรก็พิมพ์แชทเรียกได้ครับเรียก Power Ranger ได้เลย
โอ้อ๋อ นี่มีห้าสีใช่ไหมครับ อันนี้กระบวนการห้าสีใช่ไหมครับ
ตอนนี้3สีอยู่
อ๋อสามสีอยู่ฝั่งไหนครับ อยู่ฝั่งไหนครับ ฝั่งนู้นเหรอครับ
แค่3สีอยู่เลย นี่ครับ ตามตรงนี้ไปก็เจอ
อ๋อครับผม
โอ้ยหนัก
ของมันหนักครับ ของมันหนัก
ตรงนี้ก็เจอแล้วครับ
โอเค กูเก็บของก่อน โอ้โห เขาใจดีมากครับ ให้ของผมตั้ง อื้อหือ อ่านไดโนเสาร์ สามเขากิโอ้โห ชุดถุงมือหนัง โอ้ my god โอ้โอ้มันเป็นแบบหนังสติ๊กก็มีครับ เป็นอะไรที่แบบใจดีมากนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ใช่หนัง เออนี่โอมเออเท่าไหร่วะหนึ่งเหรอ โอ้โหครับ ขอบคุณมากครับผม โอ้โห เขาจะให้อะไรเราอีกครับ ผมรู้สึกขอบคุณเขามากเลยนะฮะ ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวจำชื่อเขาไว้ครับ เดี๋ยวขอดูชื่อหน่อย เดี๋ยวชื่อ รี
ถ้าอยากได้อะไรก็บอกนะครับถ้ามีอะไร
รีต้อง ครับผม ขอบคุณครับ รีต้อง ผมยังไม่เคยไปสำรวจที่อื่นเลยครับ อยู่แต่ตรงนี้ครับมาตลอด2 วัน อ๋อ คนนั้นก็คนไทยเหมือนกันครับ ใจดีมากครับ เพิ่งเล่นพร้อมๆกันแต่ว่าเขาเล่นก่อนผมครับ
น่าจะรวมเผ่ากัน ช่วยกันไป
รวมเผาไม่เป็นครับ ผมเล่นใหม่เล่นไม่เป็นครับ <laughs> เดี๋ยว
อ๋อ ครั้งแรก
รวมเผาเขาทำยังไงผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ขอบคุณมากครับที่แนะนำแล้วก็ให้ของผมนะฮะ อุ้ยลิงน่ารักดีจังเลย <laughs> ลิง แล้วไอ้เคียวนี่ไว้ทำอะไรครับเนี่ยเคียวเนี่ยเคียวนี่ไว้ทำอะไรครับ
ไฟเบอร์ครับ ผมตีเมื่อกี้ก็400กว่าแล้วที่ได้มา ไฟเบอร์ครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวผมทำไม่ได้ผมไปขอของ
อันนี้ power red ใช่ไหมครับ
มา ได้เรนเจอร์
<laughs> ฮาวะ
บ้านขนาดนี้ก็โดนบูบทีเดียวก็พังหมดแล้วครับ
อ๋อครับอันนี้
บ้า
ผมสร้างเพื่อความสวยงามครับผม
แต่เห็นบ้านผมเปล่า
อยากครับแต่ว่าไปยังไงครับ
เดี๋ยวพาไปดูได้
อุ้ย เขาใจดีมากอ่ะพาไปดูบ้านอ่ะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวผมขอเก็บของครับของผมหนักครับ ผมขอเก็บของก่อนนะครับ
ได้ครับได้
<laughs> อุ้ยใจดีอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวกูหนักของเนี่ยโอ้ยผมตายหลายรอบแล้วล่ะครับ แต่ผมไปเกิดนู่นแล้วผมก็วิ่งมานี่ครับวิ่งหาบ้านตัวเองครับแต่ก็หาเจออยู่ดี
เนี่ยเตียง มันเกิดที่เตียงได้
อ๋อขอบคุณมากครับผม อุ้ยใจดีอ่ะโอ้โห โอเคเซิร์ฟนี้กูจะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับซึ่งไม่มีการสู้รบกันนะครับเขาก็ใจดีนะฮะ เขาบอกว่าเซิร์ฟนี้คนไทยใจดีทุกคนนะฮะ เซิร์ฟนี้ของเราน่ะอยู่ คนไทยใจดีทุกคน เอาเฮ้ย เฮ้ยปิดประตู คนไทยนั่นไม่ซุกซน พวกเราชอบมาเซิร์ฟนี้จังเลยชอบมาชอบมาจัง <laughs> เพลงเหี้ยอะไรวะโอเคกูจะตั้งเตียงไว้ไหนดีครับ ตั้งปึ๊ก เรียบเฮ้ยเชื่อเรียบร้อยมากครับ ฮะ อ๋อครับผม ครับครับครับ เฮ้ยโอ้โห กูว่าแหลกแน่นอนครับตอนนี้จังหวะนี้ ขอปรับเดี๋ยวโอ้โหแหลก แหลกมากครับตอนนี้โอ้โหค้างเลยค้างเลย thank you very much sir
พูดนะครับ
ครับผมครับผม นกก็ชื่อนาคาครับผมนาคาโซนิกโอ้โหชื่อแม่งโหดว่ะ สวัสดีเจ้านก
สวัสดี
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนาคาเซนิก
สุดยอดเลยเจ้านกมีแว่นด้วยเหรอ
มีสิ สวยปะล่ะ
โอ้โหสวยจริงๆแม่งกูคุยกับนกบ้านหรือเปล่า ทำไมนายมีสีอ่ะ
ก็สีฉันมันสวยอ่ะ
ช่วยไม่ได้เป็นตุ๊ดเหรอ
ใช่ เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์
เฮ้ยแปลงร่างอันนี้คืออะไรเนี่ย โซนิกเหรอ
ใช่ ฉันคือโซนิกที่วิ่งเร็วที่สุด
โอ้โหโซนิก
โซนิกที่ผสมกับสีแดงอ่ะ
โอ้โห ครับเป็นนกที่สุดยอดมากพูดได้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบกูพูดเอง <laughs> ทุย โอเคครับผม เอ้ย มันกระตุก พิกลนะโอ้บ้านเขา โอ้โห ดูแค่ประตูบ้านครับ ดูแค่ประตูบ้านครับ มองแค่เงาครับ ครับผมครับผมนี่เอาไฟออกมาครับเราก็มีไฟเหมือนกันโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ไอ้ยา กระตุกเลยครับไดโนเสาร์เยอะฮะ ซึ่งผมปรับภาพแบบรอนะครับซึ่ง จะได้ไม่โอเวอร์แบบรอโอ้โหคาโน่ โอ้โหสัตว์เยอะมากเลยครับ
น้อยม ครับ กับเผ่าใหญ่ๆแล้ว
โอ้อันนี้เผายังไม่ใหญ่ใช่ไหมครับ
น้อยมากครับได้2-3
โอ้โห raptor 4ตัว5ตัว เอาแล้ว power red ไปไหนครับ โอเคครับผม โอ้โหยังมีด้านหลังอีกเหรอครับเนี่ย ด้านหลังยังมีเลยโอ้โห สุดยอดครับท่านผู้ชมครับบ้านเขานี่สุดยอดมาก ซึ่งเป็นอะไรที่นะฮะถือว่ายังไม่สุดยอดเท่าไหร่แต่ว่าก็โอ้โหใจดีมาก คือแบบ ผมเป็นผู้เล่นใหม่นี่เขาใจดีกับผมมากเลยนะครับซึ่ง เซิร์ฟนี้น่าจะใจดีนะครับถ้าใครเกรียนก็ ตายแบบโอ้ยกินน้ำก่อน มีข้างบนด้วย ขึ้นไง โอ้โห อันนี้คือเตียงนอน แล้วลงไงอ่ะ ลงครับลง <laughs> จะมาโซนบ้านเขาอีกนะครับซึ่งเป็น
ผมครับนกพวกครับโอ้ยไม่ได้อีก ขวาครับ
บ้านที่นะครับถ้าเรามาบุกเนี่ยเราแพ้ 1,000,000% นะเขามีตั้ง3คนแล้วก็ไดโนเสาร์เยอะแยะเลย นะครับซึ่งผมเป็นคนที่ เฮ้ย ตกใจหมดเลยครับ <laughs> อ๋อครับผมไม่รู้ครับ
เนี่ยเรื่องน้ำมัน
<laughs> กูไปกดของเขาเฉยเลยนะครับไปกดของเขาเฉยเลย
ลองหาของให้
เขาใจดีมากนะฮะ โอเค โอเล่โอเล่โอเล่โอลา <laughs> ญี่ปุ่นช้าช้า ญี่ปุ่นช้าช้าเอากาแฟโอเล่ดีกว่าเฮ้ยจ้า กูมาเกียนบ้านเขาแล้วเนี่ย ไม่ใช่นะครับผมมาเที่ยวชมเฉยๆนะฮะ นะครับเซิร์ฟนี้เขาบอกไว้ก่อนว่าถ้าเป็นคนดีนะไม่ทำอะไรใครเขาก็จะไม่ทำอะไรเรานะครับ แต่ถ้าเราเสือกไปเกรียนบ้านเขาหรือว่ายังไงเนี่ยเขาถล่มเละนะครับ บอกว่าบ้านผมนี่อย่างนั้นนี่สามารถ ตูมเดียวเลยนะครับแต่ก็รู้สึกว่าหนวกหูไดโนเสาร์มากนะฮะ โอเคเขาจะพาเราไปด้านบนหรือเปล่าวะ จะบอกว่าขึ้นบันไดไม่ตั้งนะไม่เป็น นะครับโอเคเขากด E นะจ๊ะ ขึ้นบันได อัพเหรอ เอา กูขึ้นไปทำไมเนี่ย เอา อะไร งงหมดแล้วครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับ เขากำลังจะทำ
อยากได้ไหม
ก็ไม่รู้จักอะไรเลยครับ <laughs> อยากได้ธนูครับเอาเวลาคุณจับสัตว์นี่
หมดอาวุธผมให้ครับ
จับยังไง ฮะ
จับของ
อ๋อใช้มือครับ <laughs> ผมใช้มือมาตลอดเลยครับ
แย่อะไรชีวิตลำบาก แย่
ใช้มือ <laughs> เฮ้ยแต่คนเขาคิดลึกอะใช้มือทำอะไรอะเอ้ยผู้ชายอะใช้มือทำอะไรวะเฮ้ย สุดยอดนะครับคนนี้ใจดีมากนะครับชื่ออะไรวะ จำชื่อไว้ครับชื่อเรียวทองเรียวตองเรียวทักเรียวทอง ขอเรียกเขาว่าริว
ไอ้หนังสติ๊กมันจะเร็วกว่ามือนะลองดู
อ๋อครับผม ครับ <laughs> โอ้โหเขาแบบกูเหมือนมาขออะไรมาขอทานเขาอีกแล้วเหรอเนี่ย คือแบบใจดีมากนะครับอยากได้อะไรบอกครับอือหือ ผมไม่ได้ขอเอ่ยปากขอเขาสักคำเลยนะเขาบอกว่าเอามาเลยครับเอาเลยเอาเลยโอ้แบบเขาครับให้ครับให้นะครับผมแค่บอกว่าผมไม่มีเท่านั้นเองครับเขาก็ครับให้โอ้แบบเป็นอะไรที่ใจดีมากนะครับเราไปเล่นบนบ้านกันดีกว่านอกไปเชียว วู้ นี่ นะครับซึ่ง มันกูเจออะไร อะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมนึกว่าตัวอะไรครับอยู่ตรงนี้
เออทำไมมานอนไว้จัง
คือใจดีมากครับตอนนี้ผม มีแค่ถุงมือนะครับถุงมือเกราะนะครับซึ่งเขาแบ่งหน้าที่กันนะครับ คนหนึ่งนะครับจะคราฟแต่ชุดเกราะหรือว่าอะไรก็ได้ครับที่เป็นอาวุธบางคนหนึ่งก็สร้างแต่บ้านอย่างเงี้ยครับซึ่งจะ up skill ไม่หมดนะครับแต่ผมนี่ up skill ทุกอย่างครับทั้งเกราะทั้งชุดทั้งบ้านโอ้โหผมเอาทุกอย่างนะครับเขาวางแผนด้วยดีกันมาตลอดนะครับ ซึ่งบ้านเขาก็ดูสวยงามเหมือนกันนะครับ ซึ่งสร้างจากบ้านหินเขาถึงยุคหินกันแล้วเขาจะยุคเหล็กกันแล้วนะครับผมยังยุคไม้นะครับ ยังยุคทัชเลยครับเหมือนได้ยินเสียงงูแม่งไม่ใช่แน่นอนครับ อ๋อ skill เราจะ up อีกแล้วเหรอ โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่เบลเราจะ up อีกแล้วเหรอครับ โอเคครับผมจะเอ้ยบิดขี้เกียจรอครับ ง่วงนอนอีก วัดเดอะไฟ โอ้ยไฟไหม้ เมื่อไหร่เขาจะ craft อะไรให้ดูครับเฮ้ยเราจะ craft อะไรให้เราครับคอยติดตามดูนะว่ามันจะเอาอะไรมาเนี่ยนี่มัน ขี้ ผมทำอะไรเนี่ย ผมคือมือปีศาจนะครับมีมือเป็นปีศาจนะครับผม โอเคเรามาดูมุมนี้กัน บ้านเขาสวยงามมากนะครับดูรอบบ้านครับ ตันตะแดน
รับของนะครับ
เดี๋ยว อุ้ยให้ของ นะกูเหมือนผู้ขอโอ้โหขวาน
เพื่อความเร็วขึ้น
โอ้โหขอบคุณมากครับโอ้โหสุดยอดเลยครับมีแต่เหล็กเลยครับ ขอบคุณมากๆครับผม ตั้งแต่เล่นเกม ARK มาไม่เคยเจอของแบบนี้เลยครับ
ไปดอก
เขาฮาเลยฮะครับผม
ไปกัน
โอ้พากลับแล้วพากลับแล้วจะได้กลับบ้านแล้วเย้ โอ้โหมีโต๊ะ3คนนะครับเอ้ยเก้าอี้3คนไว้นั่งกินข้าวเหรอเฮ้ยเดี๋ยว กูหาเลยครับเก้าอี้นี่ไว้ทำไว้นั่งครับนั่งทำอะไรได้ครับนั่งเฉยๆครับอ๋อนั่งคุยกัน3คนนะถือว่าจัดรายการนะครับพิธีกรหรือเปล่าวะสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับพิธีกรข่าวช่อง3ทุยโอเคเขาจะพาผมกลับแล้วอ่ะไปครับผม จะกลับแล้วใช่ไหมครับนี่ โอ้โหเอ้ย
ครับผม
ต้องแหลกอีกแล้ว ต้องแหลกอีกแล้วครับ จับ โดนปักกูตายไปนานแล้วนะครับโหบ้านเขามีป้อมปืน เดี๋ยวกูจะไปอยู่ไกลๆก่อน <laughs> เดี๋ยวกูโดนป้อมปืนยิง นะครับเดี๋ยวเจอป้อมปืนยิงเดี๋ยวชิบหายไว้วอดนะครับ โอ้โหบ้านเขาแบบ แล้วกูจะจุดไฟอะไรนักกันหนาวะเนี่ยมันเช้าแล้ว โอเค นี่ดูสิบ้านใครช่างสวยงามอารามตาแล้วรู้สึกว่ามันกระตุกนะครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันของอะไรว่าสัตว์อะไรเยอะๆเนี่ยมันจะกระตุกทันทีนะเพราะว่า คอมผมรับไม่ไหวผมก็เลยปรับแบบรอมากๆเลยน่าจะขี่ได้นะอยากขี่นกสักครั้ง นะครับซึ่งนกโอ้โห มึงลายเท่ยังเลย เขาซื้อมาหรือว่าไงครับก็โอ้โห มึงตาเหมือนโดฟามิงโก้เลยนะ โดฟามิงโก้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวต่อยเลยถ้ากูต่อยมันมันจะกัดกูไหมเนี่ยไม่ไม่เราจะไม่เสี่ยงนะต่อยปุ๊บกัดปั๊บเนี่ยโอ้โหเลิกเลยครับ เราจะไม่เกรียนครับเราจะไม่เกรียนเราเป็นเด็กดีนะครับผมจะไม่ทำร้ายใครเด็ดขาดถ้าเขาไม่มาทำร้ายผมก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้คือตัวอะไรวะ นะครับผมรู้สึกว่าผมจะดื้อนะครับเขาบอกให้รอเฉยๆนี่ผมนี่อยู่นิ่งไม่ได้ครับ โอเคกูเก็บ ไหนเรามาลองของใหม่กันครับ ของใหม่กันของใหม่นะครับซึ่งเป็น pickaxe แบบเหล็กนะครับซึ่งมันจะพังแล้ว เราจะซ่อมเราต้องใช้เหล็กในงานนะครับ โอ้ power source นี่มันคือ power source ใช่ไหมครับ
<laughs> โอ้โห แต่นะต้องเห็นอย่างนี้ พอเราเจอตัวที่คุณเลี้ยงสองทีก็ตายแล้วดาบนะ
โอ้ยโหดมากเลยครับน่าจะมีเคลือบไฟด้วยนะครับถ้าไม่ตายครับ <laughs> กูฮา โอ้เขาจะ50แล้วครับ
ดู
ดูครับ โอ้โห
เดียว
แรงมากครับ
อยู่
ดาบนี่โหดมากครับพี่น้องดูแค่ดาบผมก็อึ้งทะลึ่งครึ่งเสียวแล้ว
เสียวแล้ว
นะครับซึ่ง บ้านเขาอยู่ฝั่งนี้ของเราซึ่งเราไม่เคยมาสำรวจเลยนะครับ ซึ่งโอ้กระตุกหนักมากครับตอนนี้ นะฮะซึ่งตัวเราไม่กระตุกนะครับแต่ตัวเขากระตุกนะฮะซึ่งอยู่ที่คอมผมเน็ตผมนี่โอ้โห ไดโนเสาร์2ตัวของเรานะครับซึ่ง ผมไม่ต้องคราฟนะครับผม ครับครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากด้วยนะครับ โอเคครับโชคดีครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับขอให้บ้านยิ่งใหญ่ครับ โอ้ยนะครับดีใจโคตรๆนะก็วันนี้นะครับพอสมควรนะครับได้ไปเที่ยวเยี่ยมบ้านเพื่อนมานะครับซึ่งอยู่ฝั่งเกาะฝั่งนู้นนะครับซึ่งเขาใจดีมากนะฮะก็แนะนำผมหลายอย่างนะครับให้ทั้งของนะครับถุงมือวิเศษนะฮะแล้วก็ ที่เจาะนะครับ pick นะครับ pick เหล็กนะฮะ pick เหล็ก <laughs> pick เหล็กเหรอตอนแรกมันเป็น pick stone นะผมไม่ได้ดูมันคือ pick อะไรแล้วก็ขวานนะครับ แล้วก็อ่านคีย์ไดโนเสาร์ของสามเขานะครับ ก็ขอบคุณเขามากนะครับโอเค อัพขึ้นปุ๊บนิดหนึ่งโอเคเงยหน้านิดหนึ่งให้มันสง่าเผยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นมิตรภาพที่ดีนะครับเซิร์ฟนี้นะครับดีมากเลยครับเป็นเซิร์ฟคนไทยนะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่สวยงามมากนะฮะซึ่งเป็นเซิร์ฟที่ใจดีเกือบทุกคนเลยนะครับแต่ขออย่างเดียวคือเราอย่าไปเกรียนของเขานะครับ คือมันจะมีพวกเกรียนอยู่ครับ แต่ว่าพวกเกรียนส่วนมากจะถล่มโดนถล่มโดนพวก บ้านใหญ่ๆถล่มนะก็ให้เกรียนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ พอสมควรแล้วแหละนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม